สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่นะครับ พบกับผม SLEEPNORTH Channel อีกแล้ว ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยบางครั้งบางทีเราก็ต้องการคำพูดที่มันทำให้เรานั้นรู้สึกสบายใจรู้สึกดี ซึ่งถ้ามันเป็นคนใกล้ตัวแล้วเนี่ยยิ่งมันทำให้มีเอฟเฟกต์มีผลกระทบกับตัวเราเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการคนรอบข้างเนี่ยพูดให้เรารู้สึกสบายใจอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่มันก็มีบางคนที่คนรอบข้างก็แล้ว คนอื่นก็แล้วครูบาอาจารย์ก็แล้ว พูดยังไงมันก็ไม่เอานะครับคำพูดแม่งเอาไม่อยู่แล้วครับ สงสัยต้องใช้ส้นตีนแทนเพื่อบางทีส้นตีนอาจจะเข้าสมองเพื่อมันจะคิดได้บ้าง
ปลาอะไรอยู่ในน้ำ
มาตีนไง
ก่อนที่มึงจะลาออกทำไมมึงไม่เขียนให้มันดีๆ มึงดูกระเป๋าตังค์มึงด้วย แฟบบานเป็นกระดาษ A4 เลยไอ้สัส
โอ้ยสัตว์ได้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
นี่คือคำพูดของโจนลีนะครับที่ได้บอกกับสามีของเธอนั่นก็คือ stan lee ตอนที่เขาเนี่ยรู้สึกซึมเศร้าเหงาหงอยจ๋อยไปทั้งวันไม่เอาห่านเอาเหวอะไรแล้ว กูนึกว่าแบตหมดลืมเติมน้ำมันเครื่องสายพงสายพานไม่ดีหรือเปล่าแม่งซึมเป็นส้วมเลยไอ้เหี้ย
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดก้านหักสลักหายหัวเทียนข่างยางแฟบแหนบตายไฟไม่จ่าย พ่อมึงตายต้น
ในขณะที่ stan lee นั้นยังคงทำงานเป็นบรรณาธิการให้กับบริษัท comic ที่มีชื่อว่า Timely Comics นะครับในปี 1960 ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะก็ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรม comic มันค่อนข้างที่จะตกต่ำโคตรพ่อโคตรแม่สุดๆเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากมันผ่านพ้นสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้หนังพวกสงครามต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างมาแรง เพราะว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพิ่งฆ่ากันตายเพิ่งยิงกันไปเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยไอ้หนังพวกสงครามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ใจคนดูนะครับแล้วก็หนังพวกไซไฟอะไรประมาณนั้น
Oh my god! Wow!
อยู่บนบกก็ได้ในน้ำก็ได้
และมันมีอยู่วันหนึ่งนะครับ stan lee เนี่ยโดนเมียจิกหัวตั้งแต่เช้าแล้วโดนด่าไปชุดหนึ่ง
บนหน้ามึงก็ได้เนี่ย ไอ้เชี่ยนี่แม่งไม่รู้เวลาเนี่ย
เจ้าเป็นคนกำเริบ ไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความ จิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวาร
stan lee ถึงกับตื่นนะครับ ถ้าไม่ตื่นกูว่ารอบนี้มีหวนเดี๋ยวมึงได้สวด3วัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันก็เลยทำให้ stan lee นั้นคิดขึ้นได้ แล้วก็ร่วมมือร่วมจอยกับนักวาดอีกคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าแจ็คเคอร์บี้สองคนนี้เนี่ยร่วมมือกันทำ comic เรื่องหนึ่งขึ้นมานะครับที่มีชื่อว่า Fantastic Four มันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าแนวคิดเนี่ยการใส่ความซับซ้อนทางอารมณ์ให้มันเหมือนมนุษย์มากขึ้นนะครับไม่ใช่เวอร์วังอลังการพาคนดูงงทั้งโรงอะไรประมาณนั้นน่ะ จนในที่สุดบริษัทก็กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Marvel Comics จนถึงปัจจุบัน จากนั้นก็มีเหล่าซูเปอร์ฮีโร่รุ่นน้องคอดคานตามกันมาโบกมือลาแล้วแก้วตาไอรอนแมน ชีวิตของคนเราขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้าลิขิตผมว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่เพราะว่าอนาคตของเราหรือสิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำปัจจุบัน สิ่งที่เราทำปัจจุบันนั้นมันจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคนเราหรือของคุณในอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วอย่าพูดว่าฟ้าลิขิตโชคชะตาอะไรประมาณนั้น มันขึ้นอยู่กับการกระทำของมึงยังไงอะเฮ้ยไม่เคยได้ยินเพลงพี่ตูนเหรอวะฮาเลเอาจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ ไม่เอาพริกป่น สงสัยพี่ตูนคงหิวแหละ <laughs> ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไป ถ้าคุณนั้นอยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอนาคตเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ถ้ามึงยังเห็น นั่นแปลว่ามึงไม่หลับตายังไง